ร้อยเชือกมะนาวนะคะ ร้อยเชือกไปมัดรถพุ่มพวงจ้า ผู้ใดอยากกินมะนาวมาเด้อพี่น้อง กินมะนาวนะคะ เป็นพุ่มเป็นพวงร้อยแล้วนะ เชือกกันที่ยายแกะไว้นั่นก็ได้ ร้อยมะนาวค่ะ ไปมัดเป็นพุ่มเป็นพวง เดี๋ยวลูกก็เอาไปมัด ยายไม่ได้ไปมัดเองหรอกพี่น้อง ยายก็ทำให้ลูกให้หลานไปมัด ผักสดผลไม้สด ผักสดก็ครบทีมแล้วพี่น้อง มีทุกผัก มีทุกอย่าง หลากหลาย รถมาหอดเขาก็ไปมัด มัดเป็นปุ่มเป็นพวงใส่เป็นปุ่มเป็นโหนใส่รถ หลายอันหลายอย่างพี่น้อง เก็บหยองให้ทวดร้อยเอง วางอีกดิเออ ลงมา ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวสั่งเอง ถุงละยี่สิบบาทจ้ะ ทำงานพี่น้อง ทำรอลูกรอเต้า ซอยกัน ซอยกันในครอบครัวต้องซอยกัน บ่ซอยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ซอยกันทุกอย่างมันก็สิได้เสร็จไว คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่